สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ พายายเอ็มออนมาทำบุญอีกแล้วนะครับ ที่นี่คือวัดถ้ำผาใหญ่นะครับวัดถ้ำผาใหญ่ ตำบลหนองยาป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินนะครับ เข้าไป อ่าในวัดนะครับเดินเข้าไปในวัดก่อน นะครับนี่เราอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แค่นี้เป็นเวลาประมาณสิบสองนาฬิกา สี่สิบ นาทีไหม ประมาณนี้นะครับ อ๋อห้าสิบนาทีแล้วนะครับเกือบเกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ เป็นรถของทางวัดนะครับ เนี่ยครับ บริเวณ ถ้ำผาใหญ่นะครับเป็นวัดนะครับ หนึ่งหกสองหมู่ยี่สิบบ้านใหม่ศรีอุบลตำบลหนองยาป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ตรงอีกมุมหนึ่งของวัด ด้านหน้านะครับก็จะเป็นวิหาร อะไรเนาะ วิหารมายาเทวีนะครับ หรือสังเวชนียสถานจำลองที่หนึ่ง อ๋อ ก็แปลว่า สังเวนะ สังเวชนียสถานเนี่ยก็แปลว่าจะมีของจริงอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นสำรองนะครับ เราให้ดูด้านนอกนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็น หลังเล็กๆเนี่ยน่าจะเป็นกุฏิสงฆ์นะครับที่ใช้ จำวัด นะครับตรงนี้นะครับ กินรถ
หืม หาเรียกกินอยู่
อืม พี่น้องเราก็เดินมาที่ โรงครัวนะครับ เขาก็จะเอามุ้งกลางนี้ไว้นะครับเพื่อกันแมลงนะครับ กันแมลง ก็จะเป็นบรรดาอาหาร ที่ ญาติโยมเขานำมาทำบุญนะครับ มีหมกนะครับมี ขนมจีนนะครับ มีหมกมีขนมจีน มีผลไม้นะครับ โอ้หลายอย่างพี่น้อง มันก็จะเป็น ต้มเส้นมืดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็แวะโรงครัวนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับโรงครัวตรงนี้นะครับแล้วก็รับประทานอาหาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินขึ้นไปยังถ้ำนะครับ ซึ่งจะเป็น ตามชื่อของวัดนี่เลยก็นะครับก็คือวัด ถ้ำผาใหญ่เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ก็บูรณะเมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมหกห้านะครับ ก่อนโน้นนะครับเป็น ทางนะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับ อย่างดีเลยนะครับเดินขึ้นไปนะครับซึ่งแต่ละขั้นก็ มีความกว้างมีอะไรพอสมควรนะครับ โอ้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดิน ไปชมในถ้ำนะครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ แต่ว่าตามที่สอบถาม คุณแม่นะครับเก็บบอกว่าไม่ไกลนะครับไม่ไกล ท่านผู้ชมเดินขึ้นมา ประมาณสามสิบเมตรนะครับก็ เจอแนวราบแล้วนะครับ ก็เห็น กองทรายนะครับ โอ้เขาขึ้นมาได้ยังไง ว้า ได้หอบอยู่นะครับ <coughs> นู่นครับ เห็นไหมครับ เอเอ็มออนนะครับ แล้วก็เดินต่อ ตรงนี้เป็นปากถ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ๋อ เขาขนส่งทางสลิงนะครับ นี่ เห็นน้องเห็นไหม ลวดสลิง ตรงนู้นเขาจะขนหินขนทรายขนปูนขึ้นมานะครับ อันนี้ตรงไหนปากถ้ำ โอ้ ปากถ้ำก็ไม่กว้างนะครับเป็นเล็กๆ นี่แหละครับคือถ้ำผาใหญ่นะครับ ทางเข้าคือน้อยเท่าไหร่พี่น้อง เป็นทางเล็กๆนะครับ อ๋อเดินเข้าไปข้างใน ว้าว กว้างนะครับกว้างอยู่ เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีกลิ่นของ มูลค้างคาวนะครับ ขี้ตุ๊กแกพี่น้อง โอ้โหเป็นโถงกว้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไหว้พระก่อนนะครับ
เดินจงกรมเดินไปเดินมา
อืม
ไม่ปวดเข้าห้องน้ำ
โอ้ข้างในก็ หินงอกหินย้อยสวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นปล่องทางเข้ามานะครับ เป็นช่องทางเข้ามาช่องเล็กๆนะครับ นี่ก็จะเป็นบันได
มีหลายหมองหลายอันร่วมก็ ย่างไป
หืม
มีหลายหมอง
อืม
นั่งทั้ง เย็นดี
ดูแค่นี้แหละว่ากินมันบ่ดี มีแต่ขี้ค้างคาว
ไปเป็น
ออกไปก่อนพี่น้อง ออกมาข้างนอกนี่หายใจโล่งเลย ว่าข้างในเนี่ยโอ้เหม็นอับกลิ่นขี้ค้างคาว ขี้เกียจพี่น้อง งามอยู่ทางงามแต่ว่ากลิ่นมันบดีนะครับ นี่ ดูทางเข้าอีกครั้งนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นทางที่เดินทะลุกันได้ไปตรงนี้นะครับ แต่เราไม่เดินดีกว่า
นั่งเที่ยวก็มานั่งจัดรายการ
อืม นะประมาณนี้นะพี่น้องต่อไปเราก็น่าจะรอ ให้ถึงสี่โมงเย็น สี่โมงหรือห้าโมงก็
สี่โมง
อ่าสี่โมงเย็น จะได้ดูพิธีแห่นาคแบบโบราณนะครับแบบไม่มีมโหรีแบบ ดั้งเดิมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชม การแห่นาคแบบโบราณนะครับ การแห่นาคแบบโบราณแบบไม่ต้องพึ่งพามโหรีนะครับแบบไม่ต้องเปิดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะแห่จากศาลาแห่งนี้นะครับ ไป อีกจุดหนึ่งนะครับ เงียบกริบเลยพี่น้องไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงมโหรีอะไรเลยนะครับ นี่ก็เป็นการแห่นาคแบบโบราณนะครับ
อ่ามาพี่น้องเข้าจัดแถวไปทาง
เนี่ยครับ
เอ่อจัดสองแถวเด้อ สองแถวยืนต่อหลังยาวกันไปเลยเพราะเราจะได้อธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่ง อ่าสองแถวยาวถอยหลังให้พ้นต่อท้ายกันเป็น
ก็ ด้านหน้าก็จะเป็น พระอาจารย์นะครับ
อ่าเด็กขอทางให้รถเครื่องเสียงด้วย
เนี่ยครับท่านผู้ชมก็กำลังจัดเตรียมขบวนกันอยู่นะครับ เป็นการแห่แบบโบราณแท้ๆนะครับ ไม่มีรถแห่ไม่มีเครื่องเสียง ไม่มีมโหรีนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ของวันนี้นะครับ นะครับ
อ่ะพร้อมแล้วเราก็ไป
แล้วก็ยายเอ็มออนนะครับก็จะเข้า
มาเด้อเทวดาทั้งหลาย นำมาพนาน้ำลูกน้ำหลาน
เนี่ยครับเสียงนำขบวนก็จะเป็นเสียงของคุณเจ้านะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นขบวนที่หาดูได้ยากมากสำหรับทุกๆวันนี้นะครับ เพราะว่าการบวชหรือว่าการแห่นาคทุกวันนี้เขาจะเปิดรถแห่เปิดเครื่องเสียง ตึบตับตึบตับเลยนะครับ แต่ว่า อ่าวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะ เป็นที่แปลกตานะครับ ก็จะมีขบวนของท่านพระคุณเจ้านำหน้านะครับ
พี่น้องญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เฮาจะได้ แห่นาคเพื่อว่าได้ ส่งเข้าสู่เส้นทางพรหมจรรย์
อิติ
ปิโส ภะคะวาอะระ
หังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร
มโนสานังพุทโธภะคะวาติสวา โตภะคะวะตาธัมโม สุโตอากาลิ
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก